กมล หมด มล ทิน ทอง โส พิน ดังเพชร พราย
น่าจะต้องเป็นอีกอย่างหนึ่ง
นี้ กระแสน้ำเร็วกว่าในครั้งที่หนึ่ง การซักซ้อมในครั้งที่หนึ่งนั้นเป็นการซ้อมทวนกระแสน้ำ แต่วันนี้เป็นการซ้อมตามกระแสน้ำ ความเร็วน้ำในวันนี้ 57 เมตร ต่อนาที ครับขณะนี้ ซึ่งเป็น ทหารกองเกียรติยศหงส์นะครับจะบรรเลงเพลงมาร์ชธงชัยเฉลิมพล ครับขณะนี้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับเข้าสู่ในพื้นที่หอประชุมกองทัพเรือทหารกองเกียรติยศบรรเลงเพลงมาร์ชธงชัยเฉลิมพลครับ จูง1กับนักราช กับเจ้าหน้าที่ประจำฉัตร7และฐานยาวจำนวน1ท่าน สำหรับการปฏิบัติที่ผ่านมาเรือลำนี้จะมีผู้ควบคุมเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพเรือชั้นยศพลเรือเอกนะครับประจำ1ท่านและชั้นยศในพลเป็น ในผู้ควบคุม2นะจำนวน1ท่านขณะนี้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กำลังเข้าเทียบครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ประจำเกยนะครับ จะนำเกยผู้ประจำ น้ำหนักของเรือลำนี้นะครับ20 ตันซึ่งถือว่าน้ำหนักมากที่สุดในจำนวนเรือทุกๆลำนะในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคโดยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับจะมีน้ำหนักเรือเพียงแค่ 15.6 ตันเท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกัน เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับจะสังเกตว่าท้องเรือนั้นจะเป็นสีดำนะครับท้องเรือจะเป็นสีดำข้างในนั้นเป็นสีแดงนะครับส่วนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 จะเป็นท้องสีแดงนะครับนี่เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นะครับท้องเรือสีชมพูกำลังจะเข้าเทียบนะครับเรือลำนี้นะครับมีทางสื่อนะครับ TikTok ก็ดีหรือแม้กระทั่งท่านผู้ชมนะครับทั่วไปที่ได้เฝ้าติดตามชมในลักษณะนี้นะครับก็ กับลำท่ามกลางกระแสน้ำที่แรงมากครับขอแรงใจจากพวกเราที่เฝ้าชมนะครับตบมือเป็นกำลังใจให้กับกำลังพลเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป
ครับเมื่อ เรือทุกลำนะครับ ได้กลับลำที่บริเวณ หน้าวัดกัลยา สำหรับการซักซ้อม การจัดขบวนเรือพระราชพิธี ในขบ พยุหยาตราทางชลมารคในการส่งเสด็จ โดยมีเรือประตูหน้านะครับอยู่ที่บริเวณหอประชุมกองทัพเรือ ซึ่งไม่เลยเกินจาก บริเวณปากคลองมอนนะครับและหลังจากนั้นเรือทุกลำก็จะเข้าตำแหน่งประจำที่ตามริ้วตามสาย ครับของผังการจัดเรือในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคใหญ่ครับ นะครับโดยมีจุดยันขบวนนะครับที่เป็นต้นทางก็คือเรือทองขวัญฟ้าทองบ้าบิ่นในสายที่2และสายที่4นะครับ
แต่สวยเนาะสวยจริงๆ สวยงามมาก